ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องภูผาชาแนลทุกทุกท่านค่ะ ค่ะมาเจอกันนะคะในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นแนวทางนะคะที่ทุกคนขอหลักรอคอยกันหลายนะคะ เป็นเลขบนนะคะ ของเซียนศรีเทพแล้วก็เป็นเลขสวดเนาะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลค่ะเอานะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็รอไปติดตามรับชมนำกันมื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ หาปลาเนาะค่ะเนาะไปติดตามรับชมนำกันค่ะค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อมื้อนี้พา FC มาติดตามแนวทางค่ะพ่อ
ได้
สัญญาณก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อค่ะ FC นะคะ เสื่อมต่อกับอีพ่อก็ได้นะคะบอกคัดๆหายๆพ่ออันให้เป็นชุดใดก่อนค่ะพ่อมื้อนี้
เอาเป็นชุดบนก่อน
เป็นชุดบนก่อนเนาะ
บนพร้อมครับไปเลขไปเงินบ่คอเลขไปนั่งเอาที่เขาครั้ง
ค่ะอ๋อรอบนี้พ่อสวดเป็นหยังก็ค่ะพ่อ
ไอ้เป็นเงินบ่คอ
เงินบักข้อเงินหมักข้อ
เออเงินสมัยเก่าเงินคอเงินหางนะ
อ๋อค่ะพ่อ FC ก็ถามอยู่ค่ะว่ารอบนี้เลขสวดบ่มีบอกว่าสั่นเพิ่นก็ถามอยู่ได้พ่ออ๋อแสดงว่าในคลิปนี้พ่อสิให้ทั้งเลขสวดแล้วก็เป็นเลขสูตรคำนวณเลขบนเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นะคะ FC ผู้ใดรอเลขสวดอีพ่อรอบนี้สวดเป็นเงินบักข้ออีพ่อว่านะคะนะคะฉบับก็บ่เคยเห็นดอกเงินบักข้อเป็นจังได <laughs> บ่ทันสมัยเนาะพ่อเนาะเกิดซ่าค่ะ FC
มันจะเป็นคืออันนี้แล้วมาคอที่ว่าเขาปอกกินเนื้อมันแล้วมันเป็นเม็ดทางในน่ะ
ค่ะ
ที่เขามาใส่หูน่ะ
ค่ะโอ้มันเป็นแบบนั้นนะพ่อเนาะ
เป็นคือเม็ดปอกคอนี่นะทางในมันเขากินเนื้อเอามันหนีใส่แต่หูเขาอย่าตุ่มหูสมัยก่อนนะ
จ้าพ่อจ้าโอ้เป็นแบบนั้นเนาะพ่อเนาะอ่ะเอาเลขบนมีเลขวิ่งบ่คะพ่อ
เลขวิ่งมี
ค่ะ
อ้าววิ่งพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
พร้อมแล้วก็วิ่ง3
วิ่ง3ค่ะ
วิ่ง3เม็ดเดียว
โอ้จัดตัวเดียวเลยบ่พ่อ
จัดตัวเดียวเลยงวดนี้
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
003
03ค่ะพ่อ
แล้วก็38
38ค่ะพ่อ
อ้าวพอวันนี้เอาเลขสามตัว
มีสองหางนี่เนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ
003 เออเอาแค่สองหางเนี่ยมันเป็นสี่หางพร้อมกับหลักร้อยมัน
ค่ะอ่ะค่ะพ่อ
003
003ค่ะ
903
903ค่ะ
038
038ค่ะ
938
938ค่ะพ่อ
มักคักก็คือ903
มักคักคือ903เนาะ
เม็ดเดียว
เลขวิ่งฟันสาม ชุดสองตัวนี่ฟัน03บ่พ่อ
ฟัน03
ฟัน03พ่อเลขหลักร้อยพ่อรอบนี้ปล่อยให้ FC บ่ค่ะ เพราะว่าหลักร้อยพ่อมันเข้าดีอยู่เด้
หลักร้อยงวดนี้067
เดี๋ยวเด้อลูกเขียนก่อน หลักร้อย067
9ได้สี่ตัวงวดนี้
สี่โต อ๋อคือ
เอองวดนี้ได้สี่ตัวตัดบ่ออก
รอบนี้ได้สี่โตตัดบ่ออก
งวดก่อนนั้นได้สามตัว
ค่ะ0679
แต่ว่า 67 นั่นบ่
ปกติทุกรอบมัน ได้สามโตค่ะ FC แต่ว่ารอบนี้เพราะว่าตัดบ่ออกนะคะ
ตัดบ่ขนาดตัดบ่ออกก็ยังจับได้แค่สองตัวเอา0กับ9อ่ะ
เอา อ๋อเพราะ หลักร้อยนี่พ่อมักศูนย์กับเก้าแม่นบ่
0กับ9
โอ้หลักร้อยพ่อมักศูนย์กับเก้าเด้อ FC เด้อผู้ใดมักหกมักเจ็ดก็พิจารณาเบิ่ง แต่พ่อมักศูนย์กับเก้า เลขสวดนี่ได้หางเดียวแม่นบ่พ่อ
เลขสวดนี่ได้งวดนี้ขึ้นมาสี่ตัว
ขึ้นมาสี่โต
เพราะว่า มันเป็นจังไดบุนี่แต่ว่าตัวที่สี่นั้นบ่ชัดเท่าใดดอก ถ้าเป็นตัวมันชัดเจนเนี่ยคือสามตัว
ค่ะ เอาจัดลงไปโหลดเอาวินโหลดเนาะพ่อเพราะว่ามันขึ้นมาให้เห็นแล้ว
พอน้ำตาเทียนเอาบ่ได้มันเป็นฟ้าเป็นฝนมันพากันหอบของแล่นหนีฟ้าหนีฝนเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งน้ำตาเทียน
อ๋อฝนตกตอนไปถ่ายถ้ำเนาะไอตอนไปสวดเนาะพ่อเนาะ
พอเฮ็ด พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ลมมาเลยกระแทกต้นไม้ขาดกระจุยกระจายมันก็ห้วยหนีไปหนีมันแล้ว
อ๋อพายุเทิงต้นไม้ล้มค่ะพ่อ อ้าวค่ะพ่อมีตัวใดแน่พ่อ
ตัวชัดเจนก็คือ749
ตัวชัดเจนคือ 749
โตที่มันบ่ชัดเจนปานใดเลย ที่เป็นเลข 5 หรือบ่ซั่นก็เป็นเลข 6 แต่ว่ามันโค้งๆ มาหม่องโค้งหัวทางใต้มันบ่จอดกันเลยน้อยหนึ่ง หมู่นั้นมันก็ติดกันคาราคาซังกันไป คือเลข 6 กับเลข 5 นี่ล่ะ จักเกี่ยวตัวใด แต่ว่าพ่อมั่นใจว่าเอาเป็นเลข 5 ไป
เขียนเป็น 7495 เลยเนาะพ่อเนาะ
เออ 7495
แล้วก็ให้มาตัดเลนเอา
โอ้ ตัดเลนเอา อันนี้มันเป็นไปได้ทั้งล่างทั้งบน อันนี้เพราะมันบนเป็นเลขสูตรเนาะ
พ่อ ถ้าพ่อจับให้เอฟซี พ่อสิจับในลักษณะใดคะ ผู้พ่อเห็นอยู่ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นี่ ออก โตมันชัดเจนแล้ว แต่มันถ้าใดมาได้ก็โตมันชัดเจนนี่ มันก็บอกมาโลดเด้
749 นี่บ่พ่อ โตมันชัดเจน
แม่น
เนาะ ซั่นก็เอาตามที่พ่อว่าโตที่มันชัดเจนเด้อ เอฟซี คือ 749 นะคะ เฮาตัดเลนนำ ก็สิมี 74 79 94 เนาะพ่อ
แม่น
แต่ว่า 5 นี่แล้วแต่เอฟซีสิเอามาจับใส่เอาเด้อค่ะเด้อ นะคะ เพราะว่ามันบ่ชัดนะคะ ฉบับจะแยกออกให้แค่เฉพาะตัวที่มันชัดนะคะ เอฟซีก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอานะคะ สำหรับเลข 5 นี่นะคะ ตัวบ่ชัด ตัวที่มันเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ มีปัญหาอยู่ว่าสิเอามาจับใส่จั่งใดเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
อ่ะ พิจารณาเบิ่ง เลขสวด เลขคำนวณนะคะ เลขหลักร้อยนะคะ อ่านให้ดี เบิ่งให้จบคลิป สิได้เข้าใจในแนวทาง แล้วก็ฟังให้จบนะคะ กับแนวทางเลขสวด เป็นเงินบักข้อนะคะ อีพ่อว่า แล้วก็เลขสูตรคำนวณเนาะ พิจารณาดูนะคะ อ่ะ กราบขอบคุณขอบคุณอีพ่อหลายๆ เด้อค่ะพ่อเด้อ ทั้งเลขสวด ทั้งเลขคำนวณค่ะพ่อ ฮัลโหลค่ะพ่อ สัญญาณหายไปอีกแล้วนะคะ เอฟซีเนาะ โอ้ยนะคะ จะบอกอะ มันอากาศบ่ ไอ้นี่ไหมคะ
เอา โอ้ย บ่เห็นหุงกันนี่มืดตึ๊บเลย
สัญญาณหายค่ะพ่อ มันมาหลุดๆ มันเป็นอากาศครึ้มๆ เป็นจั่งใดคือฝนสิมาสิพ่อ อากาศ สัญญาณมันก็เลยบ่ดีปานใด ค่ะพ่อ กราบขอบคุญขอบคุณพ่อเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขสวดเลขสูตรคำนวณค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ ค่ะพ่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ